สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมวันพ่อแห่งชาติก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมครับเลขห้าตัวออกศูนย์ สาม หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เจ็ด หนึ่งเลขสามตัวบนออกหก เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่งเลขสองตัวบนออกเจ็ด หนึ่งเลขสองตัวล่างออกหก แปด หก แปด หก แปดเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกหนึ่งศูนย์แปดเลขสองตัวล่างออกห้าเจ็ดหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกสามสี่สี่เลขสองตัวล่างออกสามเก้าหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกสี่ห้าสี่เลขสองตัวล่างออกสี่สอง สี่สอง สี่สองครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าและวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ